ไมก์ ไทสันและฟลอยด์ เมย์เวทเธอร์ จูเนียร์จะดวลกันอีกครั้งในพิเศษ การเจอกันอีกครั้งของสองแชมป์มวยโลกชาวอเมริกันนี้เป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงและเต็มไปด้วยความสนุกสนานพร้อมกับความตื่นเต้นที่ไม่มีที่สิ้นสุด ไทสันและเมย์เวทเธอร์ทั้งสองคนคือสันติภาพของวงการมวยพวกเขามีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานและเป็นตำนานในวงการมวยโลก จึงทำให้การชกไฟต์พิเศษนี้เป็นเรื่องที่ไม่ควรพลาด ไทสันอดีตแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทวัย 59 ปี กลับมาชกไฟต์อีกครั้งหลังจากแพ้คะแนนเอกฉันท์กับเจคพอลยูทูบเบอร์ในเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว ซึ่งเป็นไฟต์แรกของเขาหลังจากแขวนนวมไปนานถึง 19 ปีการกลับมาชกของไทสันได้รับการติดตามและสนใจอย่างมากจากชาวโลกทั้งหลาย เมย์เวทเธอร์ จูเนียร์อดีตแชมป์โลก 5 รุ่นที่มีสถิติไร้พ่ายตลอดการชกอาชีพ 50 ไฟต์ก็ไม่ได้พลาดการชกไฟต์พิเศษหลังจากแขวนนวมหน้าที่ผ่านมาเจอกับจอห์นกอตตี้ที่ 3 และยังคงเตรียมตัวอยู่ในสภาพที่ดี การชกไฟต์พิเศษนี้จะถูกจัดโดย CSI Sport Fight Sport แต่ยังไม่มีรายละเอียดเกี่ยวกับเวลาที่ตั้งหรือสถานีโทรทัศน์ที่จะถ่ายทอดสดทั้งนี้ไทสันกล่าวว่าไฟต์นี้เป็นสิ่งที่ทั้งตัวเองและชาวโลกไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะเกิดขึ้นได้ แต่ตอนนี้วงการมวยเข้าสู่ยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยเรื่องที่คาดเดาไม่ได้และไฟต์นี้ก็เป็นหนึ่งในนั้น เมย์เวทเธอร์ก็ไม่พลาดการตอบรับการชักชวนดวงใจของไทสันเมื่อกล่าวว่าทุกคนต่างรู้ดีว่าถ้าตนจะทำอะไรสักอย่าง มันต้องเป็นเรื่องใหญ่และเป็นตำนาน ถ้าพูดถึงวงการมวยตนถือเป็นที่สุดไฟต์พิเศษนี้จะมอบในสิ่งที่แฟนๆต้องการ แต่ที่นี้มีคำถามที่อาจจะขัดใจบางคนนิดหน่อย คือจะเป็นไปได้หรือว่า2แชมป์มวยโลกที่มีอายุมากกว่า 40 ปีนี้ยังสามารถชกไฟต์ได้อย่างเต็มที่และไม่มีความเสียหายไหม ความเป็นไปได้นี้เป็นเรื่องที่คาดเดาไม่ได้และอาจจะเป็นเรื่องที่ควรติดตามอย่างใกล้ชิด เพื่อนๆที่สนใจในการชกไฟต์พิเศษนี้ก็อย่าลืมติดตามข่าวสารอัปเดตล่าสุดจากวงการมวยเพื่อไม่พลาดข่าวสารสำคัญๆที่จะมาในอนาคต